สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คุณยายจะมาทำอยากกินของหวานเผือก เผือกนะคะ คุณยายไปซื้อมา เมื่อกี้ เผือกใส่ไอ สาคูเม็ดใหญ่ สาคูเม็ดใหญ่ค่ะ วันนั้นคุณยายทำไปบ้านน้องสาว ทุกคนเขาชอบใหญ่เลยแล้วน้องสาวเขามีเผือก ก็ลองทำดู แต่ก่อนคุณยายก็ทำไม่เป็นนะเนี่ยไอสาคูเม็ดใหญ่ แต่ตอนนี้ทำเป็นละดูตามทำตาม YouTube ค่ะ ทำเป็นละ เดี๋ยวคุณยายไปกวนไปต้มค้างคืนก่อนนะคะ นี่ค่ะทุกคน1ถุง400กรัม คุณยายใส่ต้มแค่นี้แหละสาคูเม็ดใหญ่ อยากกิน แล้วก็คน คนให้เขาไม่ให้ติดก้นหม้อ เดี๋ยวสักพักคุณยายกลับมาคนอีก แล้วก็ อีก10 นาทีคุณยายก็จะมาปิดแก๊ส นี่ค่ะทุกคน คุณยายต้มได้10 นาทีแล้วนะคะ แล้วก็ ปิดแก๊ส ปิดแก๊สแล้วนะคะ ปิดฝาไว้ พรุ่งนี้เราค่อยมาดู มาต้มอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่ค่ะหลังจากที่คุณยายต้มไว้เมื่อคืน ยังเป็นเม็ด สีขาวๆอยู่ก็มาตีให้เขา แตก ตีให้เขาไม่ให้ติดกัน แล้วคุณยายก็จะ ล้างแล้วเอามาต้มใหม่ เดี๋ยวคุณยายเอาไปล้างก่อน โอ้โห400 กรัม เยอะมาก เนี่ย คุณยายล้างเมือกออกก่อนนะคะ โอ้โห เหมือนไข่มุกเลย ต่อไปก็ ต้มให้น้ำเดือดแล้วคุณยายจะเทเข้าไปต้มไหมบางอันก็ใส่แล้ว คุณยายต้มน้ำร้อนอีกให้เดือด แล้วก็ มาเทสาคู ต้มใหม่ อุ้ย น้ำ อุ้ย เนี่ย ตั้งเวลาไว้10 นาที โอเค ปิดฝาให้เดือด เดี๋ยวเรามาดูกัน คุณยายมีกะทิ coconut milk ของอร่อยดีหนึ่งกล่อง แต่ว่าคุณยายก็จะใส่เพิ่มไปอีก เพราะว่ามัน มีในกระป๋อง อันนี้มีกล่องเดียว แล้วก็ น้ำตาลก้อน เนี่ยแล้วจะเพิ่มน้ำตาลทราย ไปด้วยค่ะ ตอนนี้คุณยายต้มเผือก ต้มน้ำตาลไอ้ น้ำตาลก้อน แล้วก็ใส่เผือกลงไป แต่ไม่ใส่น้ำเยอะนะ รอใส่กะทิทีหลัง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ให้น้ำเดือดก่อน นี่ค่ะทุกคน คุณยายใส่กะทิใส่ น้ำตาลเทสาคูใส่ อุ้ยอุ้ย เต็มหม้อเลยค่ะทุกคน เอาไปแจกเพื่อนๆแล้ว ทีนี้เอาไปฝากเพื่อนๆกินแล้วเนี่ย โอ้โห นี่ ดูซิ เผือกละลายหมดเลย สงสัยจะต้องไปซื้อเผือกมาใส่อีกเนี่ย แต่ก็พอกินละเนี่ย อร่อยแน่เลย เดี๋ยวคุณยายจะตักไปให้เพื่อนกินก่อนนะคะ เอาลงจากเตา